สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพี่ชี่อีกแล้ว วันนี้เป็นหนูอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่ามาจุกอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า ยังไม่ได้ออกไปทำอะไรเลย แล้วก็ ยังไม่ได้อาบน้ำได้หรือเปล่า วันนี้ค่ะพี่ชี่มาพร้อมกับ เรียกว่าเป็นคลิปที่ หลายคน รอคอยนะคะ ตั้งแต่ทำ Fanpage มาแรกๆเลย ก็ว่าได้ ซึ่งเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่าจะไม่ทำ รีวิวการแต่งหน้า เพราะเป็นคนที่แต่งหน้าชุ่ยมาก จริงๆ หลายคนที่เห็นแบบว่า ภาพออกมาสวยๆแล้วมันก็ต้องใช้โปรแกรมอะไรนะจ๊ะ iPhone ช่วยชีวิตเราไว้อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่แต่งหน้าชุ่ยมาก แล้วก็เป็นคนที่แต่งหน้าเร็วมาก แล้วก็จุดเด่นนะคะที่หลายคนอยากจะให้พี่ชี่มารีวิวให้ดูกันก็คือการเขียนคิ้ว 8 มิตินั่นเอง <laughs> ซึ่งตอนนี้นะคะก็ ให้ดูก่อนว่า รูปคิ้วพี่ชี่เป็นอย่างนี้ เป็นคนคิ้วมาอย่างนี้ อยู่แล้วนะคะ ซึ่ง ปกติไม่เป็นคนที่ไม่กันคิ้วค่ะ จะใช้แหนบถอนเอา ดูซาดิสไหม คือจริงๆตอนแรกเราก็คิดว่ามันแบบ เอ้ยมันเจ็บมากนะใช้แหนบ แต่มันรู้สึกว่ามันเนียนกว่า แล้วก็เวลาขึ้นอ่ะมันจะไม่เป็นตอแบบ คือถ้าเรากันมันจะเป็นตอแล้วก็ขึ้นไวมาก แต่ถ้าใช้แหนบก็คือมันจะขึ้นช้ากว่า แล้วก็ไม่ขึ้นเป็นตอน่าเกลียดนะคะ ก็ลองดูนะสำหรับใครที่ อยากลองเปลี่ยนมา ใช้แหนบถอนดู มันไม่เจ็บถึงขั้นที่แบบว่า มันเป็นความเจ็บที่ทนได้นะจ๊ะ เจ็บเพื่อสวยนะ อ่ะ ตอนนี้ค่ะก็ ขั้นตอนแต่งหน้า ขั้นแรกนะคะ ก็ของพี่ชี่ต้องมีนี่ด้วย น้ำแร่ เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นคนหน้าแห้งมาก ทาครีมใบบัวเสร็จนะคะ ก็จะฉีดน้ำแร่ก่อนที่จะแต่งหน้า แล้วก็ฉีดเป็นบางคืนก่อนนอน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ หรือว่าบางทีก็เอาวาสลีน เอ้ย ไม่ใช่สิ ยูสลีน สูตรไฮโปบาลานซ์นะคะ ซึ่งเป็นสำหรับ all skin type คนที่หน้าแพ้แห้ง หน้าแห้งแพ้ง่ายแค่ไหนก็ใช้ได้สำหรับสูตรนั้นนะคะ ซึ่งมีขายที่โรงพยาบาลด้วยสำหรับยูสลีนตัวนี้ดีมาก ทำให้ชุ่มชื้นกับผิวหน้าด้วย แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วช่วงนี้ เพราะว่าครีมใบบัวทำให้หน้าแบบว่ากลายเป็นไม่แห้งไปเฉยเลยจริงๆ แล้วก็ไม่มันด้วยนะ คือแบบหน้าเด้งเนียนมากเห็นปะ นี่ อันนี้ก็เพิ่งทาครีมเสร็จแล้วก็มาพร้อมจะแต่งหน้าให้เพื่อนๆดู เริ่มเลย เพิ่มความชุ่มชื้นสักนิดนึง เข้าปากน้ำแร่ด้วย แล้วก็ได้เพราะว่าวันนี้ นี่ โอ้โห เห็นสะท้อนเลยทีเดียว กระจกแบบว่าอลังการมาก แพ็กเกจน่ารักมาก อันนี้ชื่อว่าแป้งยาฟูนะคะ จากเกาหลี ซึ่งตอนแรกไม่รู้จัก พุ่งตรง ไม่รู้จักเลย แล้วเราก็เอ๊ะ แป้งอะไร คือมีน้องคนหนึ่งนะคะ น้องฟองเบียร์ เอามาให้พี่พิชชี่บอกว่าลองใช้ดูมันเด้งมากพี่พิชชี่ ซึ่งมี2เบอร์ด้วยกัน มีเบอร์1กับเบอร์2 แล้วไม่พอนะ ดูข้างใน อะไรเนี่ย อ่ะ หนึ่งชั้นนะจ๊ะ <gasps> มีสองชั้นน่ะ คือเยอะมากอะแล้วราคาเท่าไหร่รู้ป่ะ ตลับละ150 บาท ตอนแรกเราอึ้ง เฮ้ย มันจะแบบว่าปลอดภัยหรือเปล่านั่นนี่อย่างเงี้ย น้องก็เลยบอกว่าลองเข้าไปดูในเน็ตดู ซึ่งมีแบบรีวิวเยอะมาก เป็นแป้งที่เรียกว่าพริตตี้ก็ใช้กันทั่วเกลื่อนกลาดเลยนะคะ ซึ่งหนูไปอยู่ไหนมาลูกพิชชี่ทำไมหนูไม่รู้เรื่องกับเขา ก็นี่เลย เราจะมาลองดูกันว่ามันจะเนียนแล้วก็เด้งเหมือนที่เขาบอกจริงหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่า ไม่มีใครแพ้นะ ถึงจะแบบว่าเห็นราคา เล็กจิ๋วแบบนี้แต่ว่า ใช้ดีทุกคนเลยอะจริงๆคนที่มารีวิวมาเราต้องลอง อุ้ยเราชอบพับมาก จะเท่าหน้าอยู่แล้ว <gasps> พับอลังการมาก จะสังเกตได้ว่าเนื้อแป้งแบบ เนียนมากค่ะ แล้วก็เบามากด้วย รู้สึกว่าจะตบแรงไปนิดนึงหรือเปล่า แล้วเราก็เกลี่ยเลย รู้สึกว่าหนูจะเกลี่ยเยอะไปหรือเปล่าลูกพี่เช่ ดูดิเป็นคนที่แต่งหน้าได้แบบว่า เฮ้ยแต่มันแบบ เนื้อแป้งละเอียดมากอะ นี่คือพี่ที่ติดสติ๊กเกอร์ตาสองชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีติดก็ง่ายมากๆเลย สำหรับใครที่ ยังไม่ค้นพบสูตรนี้นะ ซึ่งเราก็เพิ่งมาค้นพบเหมือนกัน มันแบบทำให้ตา ดูมีมิติไม่ต้องไป ศัลยกรรมตาสองชั้นเลย เสร็จแล้ว ตบรอบเดียว เฮ้ยเด้งนะ เด้งมากเลยอะ นี่ขนาดแตะแค่รอบเดียวเองนะ ถือว่าใช้ได้นะคะ กับราคา 150 บาทนี่คือเป๊ะมาก มา นี่ก็ถึงไฮไลท์กันแล้ว นี่ค่ะ อันนี้เป็นสอเขียนคิ้วนะคะ อีทูดี้ใกล้จะหมดแล้ว พี่ที่จะทาสีดำ ตลอดเพราะว่าเป็นคนผมสีดำ ซึ่ง สีดินสอเขียนคิ้วก็คือควรจะเป็นสีเดียวกันกับสีผม เนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาระบายคิ้วกัน ขออนุญาตมาใกล้ๆแบบนี้นะคะ พี่ก็อย่างนี้เลยเขียนตามรอยง่ายๆแบบเนี้ย เราจะเริ่มจากตรง ไม่ถึงหัวคิ้วนะ เกือบๆกลางแล้วก็มาเส้นนี้ ขออนุญาตนะเราไม่ค่อยถนัดเลยอะ เขียนแค่นี้นะคะ แค่ครึ่ง ไม่ถึงหัวนะ เสร็จแล้วก็ใช้ตรงนี้ ตรงหัวมันซึ่งเยินมากแล้ว เพราะเราใช้งานมันแบบว่าอย่างหนักหน่วงทุกวัน ก็เอาแปรงตรงนี้แหละค่ะ ปัดปัดไปแค่นี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย เรามีกำลังใจด้วยวันนี้ กำลังใจอยู่ข้างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคิ้วเป็นไงล่ะ นี่ อายไลเนอร์ที่เราชอบมาก เห็นไหม ก็ยี่ห้อก็หายหมดแล้วนะคะ มันจะมีขายที่เชียงใหม่เล็กวินคอสเมติก แล้วก็ร้านเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ ชื่อยี่ห้อว่าเพน ราคาจะอยู่ที่ 49 บาท หรือว่า 59 บาท เป๊ะมากๆ เราชอบมาก กับไลฟ์ฟอร์ดก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราชอบที่มันเป็นแบบพู่กันแล้วก็ เป็นน้ำๆอย่างเงี้ย มันเขียนง่ายมาก ขออนุญาตนะคะ คือการกรีดตานี่ก็ อย่าให้พี่ชี่แนะนำเลยเพราะว่า พี่แค่เอา อะไรสีดำๆมาป้ายๆแค่นั้นเอง ไม่มีหลักการอะไร อันนี้ ที่แบบว่า แค่นี้เอง เห็นปะบอกแล้วเป็นคนที่แต่งหน้าได้เร็วมาก ขนตานะคะที่พี่ชี่ชอบใส่ก็มีอยู่2เบอร์ของเมลินดานะ เบอร์316จะเอามาประกบกันนะคะ316นี่จะเป็น เบอร์ที่แบบว่า เป็นอะไรที่ทุกคนต้องมีจริงๆ Pitti Motor Show นี่คือจะใช้เบอร์นี้เยอะที่สุดเลยนะคะ316มาประกบกัน2ชั้นเมลินดาก็เป็นตลับสีชมพูเนาะ กับอีกแบบหนึ่งเป็นออก แดงชมพูมะเหมี่ยวที่เป็นตลับที่มีตัวล็อกอะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ49 59 79แล้วแต่ร้านนะคะ อันนี้จะเป็นอีกเบอร์หนึ่ง เห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นเมลินดาเหมือนกันค่ะ เบอร์151มันจะมีแบบนี้ หัวสั้นแล้วก็ไปหางยาวไล่ๆมา ซึ่งเทคนิคก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปไหน แต่ว่าเราเคยชินกับการที่ติดขนตาสองชั้น แล้วมาติดชั้นเดียวแบบแฉกๆ เรากลัวว่าเอ๊ะมันจะไม่เด้งหรือเปล่า พี่ชี่ก็จะติดกับด้านกันแบบนี้ คือจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นหัวอยู่ฝั่งนี้ถูกปะเพราะนี่สั้นกว่า แต่เราก็เอาหัวเป็นฝั่งนี้แทน ลองดู กระจกสวยเหลือเกิน เอาหลบๆหน่อย อย่างที่บอกว่าปกติเราจะใช้กาวของ MTI นะคะ รู้สึกว่าจะ 199 พอๆกันกับอันนี้แหละ อันนี้เป็นของ BSC เรารู้สึกว่าของ MTI จะติดได้ดีแน่นกว่านะ เพราะอันนี้บางทีก็
ถึงเวลารวมตัว Nature Monster The Warmest Volleyball โดย
จะต้องคอยเติมระหว่างวัน
Lady Gaga
แต่ MTI นี่คือ
25 พฤษภาคมราชมังคลากีฬาสถาน
แทบจะไม่ต้องเลย
Lady Gaga พร้อมคอนเสิร์ตสุดอลังการแห่งปี จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
มันก็ใกล้จะหมดแล้ว มันก็เลยช้านะคะ
สร้างสรรค์โดย Live Nation และ DCK World Entertainment
แล้วก็ แบบ ทำไอ้นี้มันซะหน่อยให้มันเป็นรูปโค้งๆ เข้ากับดวงตา ปุ๊บก็ปุ๊บวางเลย
Love Music Festival 2012 การรวมตัวครั้งสำคัญของ 14 ขุนพลเพลงรักซิงคูล่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหม บอกแล้วว่าคนที่แต่งหน้าแบบได้ช่วยแล้วก็เร็วมาก แต่แป้งแบบ คือสรุปแล้วแป้งตัวนี้ประทับใจมากนะ เราเอาไปไว้ไหนเนี่ย เราก็ยังหาไม่เจอเนี่ยเอาละค่ะ วันนี้พี่ชี่ไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อนนะคะ แค่นี้แหละมาแต่งหน้าให้ดู วันนี้วันทั้งวันก็ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ออกไปไหนเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย